ข้าจะรักษาคำสัญญาของบิดา และทิ้งราชธานีเดินทางสู่ป่า
ดิฉันจะไปกับพระองค์ ไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใด และข้ากับน้องลักษ์จะคอยปกปักรักษา
ด้วยรักษาคำสัจจะของพระบิดา พระราม พระลักษณ์และนางสีดาจึงละทิ้งราชธานออกจากเมือง พระองค์ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นผ้าราศี เดินทางสู่พนาลีอันลึก
ท่านที่เคารพครับ นี่คือสังเขปย่อที่สั้นที่สุดตอนพระรามเดินดงหรือพระรามเดินป่านะครับ เพื่อจะรักษา คำสัตย์ของพระบิดาไว้ ความจริงแล้วเรื่องนี้จะถอดเป็นข้อคิดปริศนา หรือถอดเป็นภาษาธรรมนะครับ ก็ได้แก่ตอนที่พระรามออกป่านั้น เป้าหมายก็คือเรื่องนี้ พระราม ก็อวตารมาจากองค์นารายณ์เป้าหมายคือต้องการที่จะปราบยักษ์ เพราะนั้นการออกป่าหมายถึงการแสวงหา โมกขธรรม ตามหลักพุทธศาสนาคือการแสวงหาโมกขธรรม เพื่อที่จะ ให้ถึงซึ่งโมกษะคือหลุดพ้นจากโลภโกรธแล้วก็หลง เพราะนั้นพระรามที่ออกป่านี่ท่านจะเห็นว่าจากเรื่องนั้นเป็นการปราบยักษ์สารพัดยักษ์หมู่มารนะครับ เพราะนั้นยักษ์หมู่มารที่มาผจญภัยตอนที่พระรามออกป่านั้น คำว่ายักษ์ก็หมายถึง ความยึดติด ความโลภความโกรธความหลง นั่นแหละคือยักษ์มารที่มันมา ปรากฏในจิตใจของมนุษย์นะครับ พระรามเป็นตัวละครที่ชี้บอกถึงผู้ที่จะแสวงหาโมกษะโมกขธรรม ผู้ที่จะแสวงหาความหลุดพ้นจากความโลภความโกรธและก็ความหลงนะครับ ยักษ์ที่พระรามไปปราบ สุดท้ายก็คือทศกัณฐ์นั่นแหละ คือมารที่มันมา ปรากฏในจิตใจของมนุษยชาติ นะครับ มนุษย์ทุกคนที่เป็นสามัญชนนี่ แต่ละวันแต่ละวันนี่จะเจอยักษ์ คือมารได้แก่ราคะโทสะและก็โมหะ อันนี้แหละคือยักษ์ตัวร้ายที่สุดที่มันมา กัดกร่อนจิตใจของมนุษย์ทำให้เรานี่ต้องทนทุกข์ทรมานไม่รู้จบไม่รู้สิ้น ตกจมอยู่ในสังสารวัฏ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในความโลภความโกรธความหลง ตลอดชั่วนาตาปี เพราะนั้นเรื่องนี้เป็นปริศนาธรรม นำมาเป็นข้อคิดสำหรับผู้ที่มีความทุกข์แล้วก็ต้องพยายามที่จะหาทางหลุดพ้นจากความทุกข์ดุจดังตัวละครคือพระรามพระลักษณ์และก็นางสีดาออกจากเวียงวังมานั้นก็คือต้องการที่จะหาทางหลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเอง นี่คือข้อคิดคติธรรมจากรามเกียรติ์ตอนที่ว่าด้วยพระรามเดินดง 14 ปีนำมาฝากกันอย่างนี้ หากท่านชอบข้อคิดคติธรรมอย่างนี้ก็กดไลค์กดแชร์ก็จะเป็นคุณยิ่งขอขอบคุณ ทุกท่านตามชมกันนี้ขอบคุณครับ